สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทาง YouTube กันอีกเช่นเคยนะครับ ผมเรากลับมาพบกันวันจันทร์นะครับที่ ยี่สิบสาม มกราคมนะครับ ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ฟุตบอล ในค่ำคืนนี้นะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ช่วย Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานกันด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์กันเรามาสรุปผล ฟุตบอลคู่เมื่อคืนกันก่อนเลยดีกว่านะครับ คู่แรกคู่เอกของคืนนะ ก็แสดงความเสียใจกับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับ ที่ไม่สามารถทำแต้มไล่ตามอาร์เซนอลได้นะฮะ คู่นี้ก็เป็นอาร์เซนอลนะชนะไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สอง นะครับผม นาทีบาปอีกแล้วนะครับ คู่นี้ก็กินเต็มนะครับ ทั้ง ราคาต่อนะครับ แล้วก็สกอร์สูงนะครับ คู่นี้ก็ใครแทงตามแอดก็พรุ่งนี้ก็สบายตัวกันไปเลยนะครับ คู่ที่สองครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เจอกับวูฟแฮมตันนะฮะแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ชนะไปได้ด้วย สาม สกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์นะฮะ ใครที่แทงฝั่งแมนซิตี้ก็ดีใจด้วยนะครับ ส่วนสกอร์สูงก็เราไปลุ้นกันที่บินหน้าดีกว่านะครับ คู่ต่อมานะครับผมเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับ อุตส่าห์นำนะ แต่โดนตีเสมอไวมากนะครับ ชนะไปได้ด้วยสกอร์แค่ สี่ ประตูต่อสามนะครับ เสียประตูง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปที่ลูกครึ่งนะครับ ส่วนใครแทงสกอร์สูงเนี่ยแอดก็ดีใจด้วยนะครับ ส่วนสกอร์ต่อก็เราไปลุ้นกันบินหน้านะครับผม คู่สุดท้ายครับเบียริลครับนะฮะต่อไปที่ครึ่งควบลูกนะครับ ก็สามารถชนะได้แค่ลูกเดียวนะฮะ ใครที่แทงสูงไปก็ไปลุ้นกันต่อบินหน้านะครับ ขอบคุณครับ เรามาดูคู่คืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคมกันต่อดีกว่านะครับ มาที่คู่เอกนะพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับฟูแล่มทีมอันดับ เจ็ด เปิดบ้านรับการมาเยือนของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์อันดับ ห้า คู่นี้แข่งตีสามครับ เราไปที่สเปนครับบาเลนเซียทีมอันดับที่ สิบสาม เจออัลเมเรียทีมอันดับที่ สิบสี่ ของลีกลาลิกาสเปนครับ คู่นี้แข่งเวลาตีสามเช่นกัน บินต่อไปที่อิตาลีนะครับกันโชซีรีอาอินเตอร์ทีมอันดับ สาม ครับ เปิดบ้านเจอเอ็มโปลีทีมอันดับ สิบสอง ครับ คู่นี้แข่งเวลาตีสองสี่สิบห้าและคู่สุดท้ายครับ บินไปที่ฝรั่งเศสกันฮะเป็นเฟรนช์คัพครับผมเพเดอคาสเซลนะครับผม เปิดบ้านรับการมาเยือนของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ ทีมอันดับหนึ่งของลีกเอิงฝรั่งเศสคู่นี้แข่งตีสองสี่สิบห้าครับ เรามาเริ่มคู่แรกกันก่อนนะครับ เป็นศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะฟูแล่มนะครับ ทีมอันดับ เจ็ด ของตาราง เปิดบ้านรับการมาเยือนของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ทีมอันดับ ห้า ของตารางนะครับผมเรามาดูความพร้อมของผู้เล่นทั้งสองทีมนะผู้เล่นบาดเจ็บก็มีไม่มากนะครับทั้งสองทีมนะฟูแล่มก็มีเชนดัฟฟี่นะครับมี เนสเคนคาบาโนนะครับ แล้วก็ทางท็อตแนมเนี่ยก็มีลูคัสมูรานะครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ก็ตัวหลักๆก็ ยังมีเปเรล่านะครับกองกลางอดีตกองกลางแมนเชสเตอร์นะมีวิลเลียนนะครับกองหน้าก็ยังเป็นพี่เบิ้มนะฮะมิโทรวิชนะครับผมส่วนทางด้านสเปอร์มาในระบบอ่าสามสี่สามครับผม ผู้รักษาประตูก็เป็นโยริสนะช่วงนี้ก็เวอร์เวอร์หน่อยนะครับแล้วก็กองกลางก็จะมีฮอยเบิร์กนะด้านหน้าก็จะเป็นอ่าครูเชฟสกี้แฮร์รี่เคนซงฮงมินนะครับส่วนริชาริสันเนี่ยไม่น่าจะได้ดงนะกองหน้าเป้าสะอาดนะครับยังไม่ยิงประตูให้สเปอร์เลยอะไรกันเนี่ยเรามาดูสถิติของเอ่อทั้งสองทีมกันดีกว่านะครับก็เจอกัน ห้านัดล่าสุดนะสเปอร์นี่กดไปสี่ครั้งเลยนะครับเสมอหนึ่งนะทำเงินแต้มต่อได้ถึงสามครั้งนะครับส่วนห้านัดล่าสุดของฟูแล่มนี่ก็ฟอร์มดีนะชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับล่าสุดนี่ก็แพ้นิวคาสเซิลเนี่ยแค่ช่วงต่อเวลาเองโหยันได้เกือบเสมอแล้วแท้ๆวันนั้นเนี่ยน่าเสียดายมากนะครับห้านัดล่าสุดในบ้านนะครับชนะสาม เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับทำเงินแต้มต่อไปได้ถึงสามครั้งเลยนะสเปอร์นะครับผมฟอร์มห้านัดล่าสุดนี้ก็ชนะสองและแพ้สามครับทำเงินไปได้แค่หนึ่งครั้งเองนะฮะ ส่วนสถิติเป็นทีมเยือนก็ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับผมเอามาดูสถิติการเล่นในบ้านของฟูแล่มกันก่อนนะครับปีนี้เนี่ยเล่นในบ้านไปสิบนัดนะครับชนะห้าเสมอสามแพ้สองนะยิงสิบแปดนะเสียสิบห้าประตูนะ ยิงได้ลูกได้กับลูกเสียนี่ค่อนข้างสูสีนะอัตรา win rate ไปที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทางฝั่งทีมเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์นะเกมเยือนเนี่ยสิบนัดเหมือนกันนะครับผมชนะสี่เสมอสามและแพ้ไปสามครับยิงสิบแปดเสียสิบหกนะครับก็อัตรา win rate ก็มาที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคู่นี้เนี่ยเปิดในราคามาสเปอร์ต่อเสมอควบครึ่งนะสกอร์สูงนี่ไปที่สองลูกครึ่งควบสามกันเลยทีเดียวด้วยฟอร์มการเล่นเนี่ยฟูแล่มเนี่ยผมดูมาหลายเกมแล้วเล่นดีมากๆเลยนะครับสามารถต่อกรแบบกับทุกทีมได้แค่ขาดอะไรนิดๆหน่อยๆแล้วก็จะพลาดจังหวะสำคัญสำคัญนิดเดียวแต่ช่วงนี้สเปอร์นี่ฟอร์มไม่ดีเลยนะครับฟอร์มไม่ดีเลยแพ้นัดล่าสุดก็แพ้แมนซิตี้มาสี่ประตูต่อสองแล้วนำก่อนแท้ๆ สองศูนย์ นะครับยังไงวันนี้เนี่ยฟูแล่มไม่แพ้ครับผมแต่สกอร์เนี่ยไม่สูงแน่นอนครับเราไปต่อกันที่ลาลิก้าสเปนนะครับบาเลนเซียทีมอันดับที่สิบสามของตารางเจออัลเมเรียนะครับทีมอันดับที่สิบสี่ของตารางนะครับความพร้อมของผู้เล่นวันนี้นะเป็นทางเจ้าบ้านนะฮะขาดผู้เล่นไปสองคนนะมีซามูเอลคาทิเลโชนะครับแล้วก็มีนิโก้กอนซาเลสนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนเนี่ยไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บนะ บาเลนเซียมาในระบบ สี่สี่สอง นะครับผมนักเตะ key man ก็มีมูซ่าแล้วก็มีเอริสันคาวานี่นะกองหน้าตัวเก่านะครับผมทางอาเมเรียนะครับก็ตัวหลักๆก็ยังอยู่กันครบนะฮะกองหน้าก็มีตูเล่นะที่ยิงไปสี่ประตูละฤดูกาลนี้นะครับผม สถิติของทั้งสองทีมนะครับเจอกันห้าครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นบาเลนเซียนะชนะไปได้นะครับสองครั้งเนาะแล้วก็เป็นอัลเมเรียนะชนะได้แค่หนึ่งครั้งนะครับห้านัดล่าสุดของบาเลนเซียชนะสองนะเสมอหนึ่งแพ้สองนะฮะอัตรา win rate ทำเงินไปได้ถึงสามครั้งนะครับเวลาเป็นเจ้าบ้านนี้ก็ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามนะครับผมทำเงินไปได้แค่ครั้งเดียวนะอัลเมเรียวันนี้นะครับฟอร์มการเล่นห้านัดล่าสุดก็ชนะหนึ่งเสมอสองนะครับแพ้สองนะฮะแต่อัตราทำเงินเนี่ยทำได้ถึงสามครั้งด้วยกันนะครับแต่เวลาเล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยแพ้ไปถึงสี่ครั้งจากห้าครั้งล่าสุดเลยนะครับราคาวันนี้เปิดมาที่บาเลนเซียนะต่อครึ่งควบลูกนะฮะราคาสูงนี่กระโดดไปสองลูกครึ่งกันเลยทีเดียวนะทีมงานเนี่ยฟันธงนะฮะไม่ค่อยดีทั้งคู่นะฟอร์มช่วงนี้แต่อัลเมเรียเนี่ยน่าจะยันได้นะครับผมก็กดลองไปใครมีตังก็กดต่ำไปอีกหน่อยละกันนะครับ เราไปต่อกันที่อิตาลีนะครับกันโชซิลิอานะครับอินเตอร์มิลานทีมอันดับสามนะครับรับการมาเยือนของเอ็มโปลีทีมอันดับที่สิบสองของตารางนะครับผมอินเตอร์มิลานเนี่ยแชมป์อิตาเลียซูเปอร์คัพล่าสุดเลยนะนัดที่แล้วนี่ถล่มเอซีมิลานได้ไปถึง สามศูนย์ เลยนะครับฉลองแชมป์กันอย่าง โอ้โห มโหฬารเมามันกันเลยทีเดียวนะครับ ความพร้อมของผู้เล่นวันนี้ของทั้งสองทีมนะทางฝั่งอินเตอร์มิลานก็มีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่สามคนนะครับมีอ่าแฮนนาโนวิกนะครับมีโรเมโอลูกากูนะแล้วก็มีโบรโซวิกนะครับทางฝั่งทีมเยือนเอมโปลีนี่มีผู้เล่นติดโทษแบนหนึ่งคนนะครับมาตินเนาะแล้วก็ผู้เล่นบาดเจ็บอีกสองตำแหน่งคือเดสโทกับโทเนลลี่นะครับอินเตอร์มิลานเนี่ยมาในระบบ สาม ห้า สอง นะฮะก็ยังน่ากลัวเหมือนเดิมนะแดนน่าเอเดนเซโกแล้วก็มาติเนสนะฮะกองหน้าสำรองทีมแชมป์โลกนะกองกลางก็ยังมีมาคิทายานนะครับผมอดีตมิดฟิลด์ของอาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เป็น key man เนาะส่วนเอมโปลีวันนี้มาในระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับผมก็ ดูแล้วผู้เล่นหลักๆก็ยังอยู่ครบนะครับเรามาดูสถิติของทั้งสองทีมนะห้านัดล่าสุดนี่เป็นฝั่งอินเตอร์นะกำชัยไปได้สี่ครั้งไม่แพ้นะครับผมเราก็มาดูผลงานห้านัดล่าสุดของอินเตอร์มิลานกันดีกว่านะชนะสอง อ๋อขอโทษนะครับชนะสามเสมอสองนะครับล่าสุดก็ถล่มเอซีมิลานไปถึงสามประตูต่อศูนย์กันเลยทีเดียวนะฟอร์มในบ้านก็ชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนเอมโปลีชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะฮะแล้วก็เวลาเล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยก็เสมอสามแพ้สองเก็บชัยไม่ได้เลยในห้านัดล่าสุดนะครับราคาวันนี้เปิดมาที่อินเตอร์นะครับต่อลูกครึ่งควบสองนะราคาสกอร์สูงเนี่ยไปถึงสามลูกกันเลยทีเดียวนะแต่ทีมงานเนี่ยดูแล้วเนี่ยไม่น่าต้านทานเกมบุกอันร้อนแรงของอินเตอร์มิลานได้นะครับแล้วก็ต้องทำคะแนนไล่จี้จ่าฝูงนาโปลีด้วยนะวันนี้เนี่ยอินเตอร์มาแน่นะครับผมส่วนสกอร์สูงเนี่ยก็หยอดหยอดลงไปนะครับผม คู่สุดท้ายเราบินกันไปที่ฝรั่งเศสนะครับ เพเดคาสเทลเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะ ทีมอันดับหนึ่งของลีกเอิงฝรั่งเศส รายการนี้เป็น French ครับนะครับ เรามาดูความพร้อมของผู้เล่นทีมเดียวกันดีกว่า ไม่มีไม่มีข้อมูลของเพเดคาสเทลเลยนะครับผมมีแค่ปารีสนะ เจ็บไป สองตัวนะ มีอ่านอร์ดี้คูเคเล่นะครับ แล้วก็เวลัตตินะครับผม สองคนเท่านั้นนะครับ ส่วนแผนการเล่นก็น่าจะจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วล่ะ French ครับเนาะเพราะล่าสุดก็เพิ่งอุ่นเครื่องกับทีมของพี่โดมานะ ทีมอะไรไม่รู้ผมก็เรียกชื่อไม่ถูกเหมือนกันชนะไปได้ ห้า ประตูต่อ สี่ นะครับ ก็ฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมเนี่ยไม่เคยเจอกันนะครับ ดังนั้นก็ไม่สามารถบอกได้เลยว่าเป็นยังไง เพราะว่าทีมที่เจอกับปารีสเนี่ยก็คือห่างชั้นกันแบบแบบโอ้โหเหนือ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 ใต้เลยนะเรามาดูฟอร์มของปารีสดีกว่านะสามนัดล่าสุดอ่าห้านัดล่าสุดนะชนะสามนะแพ้สองนะครับแพ้ล่าสุดในลีกก็แพ้เรนส์นะครับผม แล้วก็ ชนะล่าสุดนี่ก็เป็นอุ่นเครื่องเนาะฟอร์มนอกบ้านก็ชนะสามแพ้ไปสองนะฮะราคาวันนี้ปารีสเนี่ยมาต่อสี่ลูกเลยสกอร์สูงไปห้าลูกครึ่งกันเลยทีเดียวนะแต่ผมว่าสี่ลูกเนี่ยปารีสทำได้นะแต่ก็ ไม่น่าเกินนี้นะแต่อืมเอาเป็นว่าผมให้แค่ปารีสละกันโอเคครับวันนี้ ก็จบไปแล้วนะครับบทวิเคราะห์นะฟุตบอลวันจันทร์นี้ยี่สิบสามพฤษภานะฮะเรามาสรุปกันดีกว่านะคู่แรกฟูแล่มนะครับกับสเปอร์นะทีมงานนะให้หยอดไปที่ฟูแล่มนะครับผม แล้วก็คู่ที่สองบาเลนเซียมาเลียนะครับก็ทีมงานก็ให้หยอดไปที่อเมเรียนะครับสกอร์ต่ำนะคู่ที่สามอินเตอร์เอ็มโปลีนะครับผมเอ็มโปลีเอ็มโปลีอินเตอร์นี่ทำได้นะ ทำได้สกอร์สูงก็น่าจะมีนะครับคู่ที่สี่ปารีสถึงจะต่อสี่ลูกแต่ก็ให้ ปารีสนะครับ